ครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เดี๋ยวจะพาออกไปดูรถด้านนอก กันดีกว่า ซึ่งอยู่แต่ออฟฟิศไม่มีอะไรทำเลย เดี๋ยววันนี้ไป หาดูรถด้านนอกกันดีกว่า วันนี้ก็มีสายรายงานมาบอกว่าเป็นตัว Mercedes-Benz S320 CDI ตัว W221 ปีประมาณ 0708 หรือยังไงเนี่ย เดี๋ยวข้อมูลไม่แน่ชัดอีกทีหนึ่งแต่เบื้องต้นเนี่ยก็เป็น รถเพื่อนเจ้านาย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่บ้านลูกค้ากันดีกว่า ว่ารถวันนี้เราจะได้รถหรือเปล่า แล้วก็ รถจะสวยโดนใจ ทุกคนหลายๆคนหรือเปล่า แล้วเราจะได้รถกลับมาที่ ขายในแซ่บเว่อร์หรือเปล่า ไปติดตามชมกันครับ ตอนนี้ก็ได้มาถึงบ้านลูกค้า แล้วก็มาถึงจุดหมายที่เราต้องการไว้วันนี้ก็เราจะมาดูรถมาส่องรถเจ้าตัว Mercedes-Benz S320D CDI นะปี 08.09 สีดำตัว รหัสตัวถังก็เป็นตัว W221 สีดำตัวเต็มเลยตัวออปชั่นเต็ม Full Option ของเขา นะ ตอนนี้ที่ดูสภาพเบื้องต้นแล้วเนี่ยรถมันก็ต้องมีไปเก็บริ้วรอยหน่อย แต่ว่าตรวจสอบสภาพบอดี้ตัวถังของรถแล้ว รถเดิมทุกชิ้น นะครับ ไม่มี อุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าไม่มีรอยตัดต่อใดๆ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นยางก็ยางปี 18 นะครับ สภาพยังเดิมอุปกรณ์ใช้งานอยู่ครบใช้ได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโช้คถุงลมตัวนี้เนี่ยค่อนข้างระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือพวกถุงลมโช้คถุงลมเขาเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ย จะค่อนข้างสูงมาก ซึ่งเวลาซ่อมทีเนี่ยไม่ต้องมี6หลักขึ้นเลย เวลาซ่อมหรือเวลาเปลี่ยนทีหนึ่งนะก็เลยต้องเช็คต่อ แต่ว่าตอนนี้เราเช็คดูแล้วมันก็ใช้งานได้ปกติ มาประตูดูดก็ใช้ได้ทั้ง4บานซันรูฟใช้ได้ฝาท้ายไฟฟ้าใช้ได้ปกติ ก็เดี๋ยวดูสภาพรถแล้วก็ภายในของเขาเป็นหลัก ตรวจสอบรถไม่มีชนหนัก นะเดิมๆทุกชิ้น แต่ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นจอด ซะมากกว่าไม่ค่อยได้ใช้ แต่ผมดูสภาพไปเบื้องต้นแล้วแหละ ก่อนที่จะมาผมก็เช็คประวัติเช็คอะไรเล่มมีครบนะครับ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย อุปกรณ์ book warranty ตั้งแต่ออกห้าง สมุดคู่มือกุญแจสำรองมีครบ ด้านหลังอุปกรณ์ด้านในไม่ใช่เป็นเบาะไฟฟ้าจอแอร์ความเย็นทุกอย่างต่างๆครบเรียบร้อยลองขับดูเรียบร้อย ก็ถือว่าประสบความสำเร็จกับรถวันนี้ที่เราออกมาดูรถด้านนอก ของรายการแอบไปส่อง เดี๋ยววันนี้ก็ เอากลับไปที่โชว์รูมหรือไปที่ให้เจ้าอึ่งรถแซ่บเว่อร์เขารีวิวอีกทีหนึ่งว่า เขาจะตั้งขายเท่าไหร่ แล้วเราจะไปต้องไปทำอะไรต้องไปเก็บรายละเอียดอะไรบ้างแล้วจะออกมาสวยงามแบบไหนคอยติดตามชม หมดหน้าที่ของอ้วนไปส่องแล้ววันนี้พาไปส่อง หมดหน้าที่แล้วไว้เจอกัน EP หน้าว่าจะพาไปส่องรถที่ไหน แล้วจะหารถอะไรดีๆมานำเสนออีก คอยติดตามชมแล้วกันอย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ จะได้เป็นกำลังใจในการเดินทางไกลแค่ไหนเราไปหมดใกล้ไกลขอให้รถสวยเดี๋ยวพาไปส่องทุกที่คอยติดตามชมแล้วกัน บ๊ายบาย